สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาวแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel และแฟนเพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัด เราจะมาเจอกันเป็นประจำกันทุกๆเดือนกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารคำทำนายการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีว่าราศีไหนดวงดีราศีไหนโดดเด่นและราศีไหนจะต้องเตือนกันบ้างแบบเจาะลึกแบบละเอียดเน้นๆเต็มๆกันไปเลยครับ ก่อนอื่นครับ จะมารับชมรับฟังคำทำนายก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage หมอบอยด้วย ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หลังจากนี้ไปครับเรามาติดตามรับชมรับฟังคำทำนายการพยากรณ์กันได้เลยครับ กลับมารับชมรับฟังคำทำนายการพยากรณ์ของคนราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่จะต้องปรับโหมด ชีวิตจะเริ่มกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยมากขึ้นกว่าเดิมคึกคักครับเป็นจังหวะดวงจะต้องเรียกได้ว่าจะมีข่าวดีความสำเร็จต่างๆก็จะรอมาจ่อให้เห็นเริ่มชัดเจนมากขึ้นเดือนนี้ครับเป็นเดือนที่คนกรกฎต้องพัฒนาความรู้และฝีมือเตรียมรับความปังเป็นจังหวะ ชีวิตนะครับจะเริ่มมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเช่นงานใหม่ หรือแม้กระทั่งฮะดวงคน ราศีกรกฎเดือนนี้จะมีเกณฑ์มีบุตรมีลูกต้องเรียกได้ว่าเป็นจังหวะโชคดีนะครับจะมี สมาชิกใหม่เพิ่มเติมเกิดขึ้นแต่ต้องระมัดระวังนะครับอย่าประมาทในเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วย เพราะดาวแรงๆ2ดวงโคจรมาเล็งกันครับหาโอกาสไปทำบุญสวดมนต์เดินทางก็อย่าประมาทนะฮะรับรอง คนราศีกรกฎถ้าเรียกว่ามีสติแล้วเนี่ยมันไม่เจอปัญหาหรืออุบัติเหตุอย่างแน่นอนครับ ส่วนด้านการงานครับหลังจากนี้ปัญหาภาระความผิดพลาดต่างๆก็จะเริ่มผ่อนคลายไปในทางที่ดีขึ้น การงานคือดาวพระอังคารครับโคจรมาทับตัวเรียกได้ว่าจะมีข่าวดี ใครจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งาน แต่อย่าคาดหวังมากนัก เพราะจะได้งาน อย่างไม่ตั้งใจ ไม่ไปตามที่คิด เอาไว้นะฮะ ยังไงก็ดีครับยังดีกว่าอยู่เฉยๆ ในช่วงนี้ครับดาวการงานเนี่ยฮะโคจรได้ตำแหน่งนิจเป็นภาวะจำยอม แค่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะฮะ คนที่ทำงานครับประจำหรือทำงานธุรกิจกิจการส่วนตัวงานมีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นขยับขยายเพิ่มขึ้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะ คิวทองฝังเพชรของคนราศีกรกฎในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ การเงินในเดือนนี้นะฮะต้องถือได้ว่าช่วงแรกๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลมาเทมาคล่องตัวมีโชคจากการเสี่ยง จับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลครับจากการลงทุนอะไรก็ตามแต่เรียกได้ว่ายังโอเค number one อยู่นะครับแต่พอเข้าหลังเนี่ยฮะวันที่ 15 มิถุนายนไปแล้วนะครับดวงการเงินก็เรียกว่าเปลี่ยนทิศทางแล้วเพราะดาวการเงินนะโคจรเข้าเรือนวินาศนะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์เสียหายเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเราระวังเรื่องหนี้สินเพิ่มนะขอย้ำฮะอย่าเล่นใหญ่เกินเบอร์จะมีโอกาสเจ็บตัวสูงแต่ก็มีบางมุมที่ดีๆครับคนราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนะมีโอกาสได้เงินแบบลับๆฟุกๆแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบไม่คาดฝันอันนี้ก็เป็นจังหวะดวงชะตาของคนราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ ความรักครับดาวศุกร์ยังโคจรเข้าเรือนวินาศ ดาวส่งสัญญาณมานะครับจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักปกปิดปิดบังแบบลับๆระวังเรื่องของเป็นมือที่3เขานะสถานะการเงินยังคลุมเครือ ชีวิตยังอยู่ในโหมดเรียกว่า ต้องระมัดระวังนะครับส่วนคนมีคู่ครับจะเป็นความรักที่ยังหนุนนำอุ้มชูอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจในส่วนเรื่องความรัก คู่รักก็ถือว่ายังเรียกว่าไปในทิศทางที่โอเคครับ เลขเด่นเลขเด็ดเลขมงคลประจำของคนราศีกรกฎก็คือเลข 6 เลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ หาโอกาสครับไปไหว้นะครับเรียกได้ว่าเสริมดวงอะไรก็ได้นะครับของคนราศีกรกฎครับคือ พระแม่นะครับกวนอิมนะฮะที่วัดเล่งเล่ยี่นะครับหรือวัดมังกรคารวาสครับที่เยาวราชนะครับเป็นมงคลเสริมดวงในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ครับ ก็จบแล้วนะครับกับการพยากรณ์ประจำเดือน มิถุนายนของคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎถ้ารักกันชื่นชอบกันนะครับ ติดตามผลงานของหมอบอยเคลียร์ชัดก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับการพยากรณ์ทุกๆเดือนนะฮะ วันนี้ครับหมอบอยเคลียร์ชัดต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ